ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับทองจันทร์ตอนเช้านะครับเนาะ บ่เช้าแล้วครับ สวยเติบแล้ว สิเข้า 2 โมงแล้วครับผม ฝนตก มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 14 เนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็เดินทางไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับ มื้อนี้ไปสวยแน่เพื่อนๆ ฝนตก มื้อเช้านี่ฝนตก เบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเนาะเพื่อนๆเนาะ บางทีครับ ข้าวเหลืองครับ ฝนบ่ลงมาใส่จักเทื่อ ฝน ข้าวเหลืองเลย ทั้งข้าวทั้งหญ้าล่ะครับผม แกมกัน ทั้งข้าวทั้งหญ้าแกมกันเลยครับผม ไปเบิ่งวิวสองข้างทางเนาะครับเนาะ การเดินทางไปทำงาน ในวันอังคารที่ 14 ของทองจันทร์ ก็ขอขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่เด้อครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งทองจันทร์บ่ขาดเนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็สิไปเรื่อยๆครับ ไปหาเพื่อนๆทุกคน ที่มาหาทองจันทร์เนาะครับเนาะ จั่งใดก็บ่อย่าหลงอย่าลืมกันเด้อครับ หลานเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ พ้ออยู่ไสเพิ่นก็ยกมือไหว้ โอ้ แต่มันนิสัยดี ลูกหลานก็ได้ บ่หลงบ่ลืมพ่อใหญ่ลอยที่ไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียน ครับ สวัสดีครับ มา สวัสดีครับ เนาะครับเนาะ ขอให้เพิ่นเรียนจบ เรียนเก่งๆเด้อลูกหลาน ขี่รถไกลเพิ่นก็ยกมือไหว้ การไหว้ การรับไหว้นะครับเนาะ มันก็เป็นนิสัยอีกแบบหนึ่ง คือนิสัยดี มีสัมมาคารวะเนาะครับเนาะ พ้อผู้ใหญ่ไม้สูงอยู่ไสก็ซ่างยกมือไหว้นี่ ถือว่าคนนี่นิสัยดีคักๆครับ อัธยาศัยดี ทองจันทร์สิถ่ายให้เบิ่งข้างทางไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับผม ให้เบิ่งข้าวเหลือง บ่ทันพอเกี่ยวดอก หากเหลืองของเขา คันถอกมันเหลือง บ่มีฝนนะเพื่อนๆ ฝนบ่มาใส่ ข้าวมันอย่างงามอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย มันหากบ่มีฝน บ่มีน้ำขัง นี่ ข้าวนาคุณครูผู้ดูแลผมนี่แฮงงาม ขนาดเพิ่นอยู่โรงเรียนได้ครับนี่ ข้าวเพิ่นยังงามปานนี้ โอ้ เบิ่งติละครับ ข้าวคุณครูผู้ดูแลผม งามเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดได้งามแฮง ฝุ่นเพิ่นพอ ปุ๋ยเพิ่นพอ มันก็เลยงามเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวจักมื้อสิมาถ่ายอยู่ ถ่ายโคกหนองนาของคุณครูผู้ดูแลผม อยู่โรงเรียนเนาะครับเนาะ โครงการพิเศษ นักการ CP เนาะครับเนาะ <coughs> เป็นทางบริษัท CP เป็นผู้จ้างผมไปดูแลไก่ซอยโรงเรียนเนาะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ บริษัท CP นะครับ ที่เฮ็ดให้คนพิการมีรายได้ มีเงินใช้เงินสอย ซื้อกินซื้ออยาก บ่ขาดเขินเนาะครับ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นไปอีก เพิ่นรวยแล้วก็ได้ กิจการเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ ที่ซอยเหลือคนพิการ ผมบ่คาดคิดได้ว่าผมสิได้มาเฮ็ดงานในโรงเรียนบ้านเตยเนาะ คือว่าผมปฏิเสธไปสองเทื่อ สามเทื่อ คุณครูผู้ดูแลเพิ่นนำผมนะ ผมก็เลย บาดนี้เทื่อที่สี่นี่บ่ได้คนเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าห้ามปฏิเสธเด้อ เพิ่นก็เอาใบสมัคร ไปหาผมอยู่เฮือนเลยครับผม เซ็นสมัครอยู่เฮือนเลย สัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลเลยครับผม กับ CP เนาะครับเนาะ ก็เลยได้มาเฮ็ดปีกว่าแล้วครับผม ที่ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนบ้านเตย ปีกว่าแล้ว โดย ท่านอาจารย์เจริญเนาะครับเนาะ เป็นผู้ดูแลผม เป็นผู้ เอาผมเข้ามา เฮ็ดงานในโรงเรียนเนาะครับ ก็บ่เมื่อยหรอกครับ เที่ยวไปเฮ็ดงานซุมื้อก็ได้ สบายชิวๆครับผม ตอนนี้ไก่บ่ทันเข้า ครับ ก็ไปทำความสะอาดเนาะครับ ช่วยเหลือทางโรงเรียนให้มันสะอาดสะอ้าน
ไปลุงครับคุณลุง
ครับผม
ฝนตก
ครับ ครับ ฝนตกไปเฮ็ดงานบ่ได้ แต่ว่าทองจันทร์ก็ได้มาสวยมื้อนี้ครับ ฝนตก ซุมื้อผมมาฮอดตั้งแต่6 โมงครึ่งพู้นครับ แต่ว่ามื้อนี้เกือบคือสิ2 โมงอยู่ว่าจัก คือซ้ำสิฮอดโรงเรียนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ความเป็นไปเป็นมาของทองจันทร์เนาะ ที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในโรงเรียนเนาะครับเนาะ ได้ ท่านอาจารย์เจริญครับ นำเข้ามา พาผมเข้ามาเฮ็ดงานในโรงเรียน ขอขอบบุญขอบคุณ อาจารย์เจริญ ไปไสเนี่ย หลายๆครับ ที่เฮ็ดให้ คนพิการมีรายได้เนาะครับเนาะ มีการ จ้างงานกันเกิดขึ้นในโรงเรียนโดย โครงการพิเศษ ของคนพิการเนาะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณท่านอาจารย์เจริญ ด้วยใจเลยครับ จั่งใดก็ขอฝากหน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อนๆทุกคน ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ซอยกดแชร์กดไลค์ให้ผมแหน่เด้อ เพื่อสิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะ ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะฮอดโรงเรียนแล้วล่ะเดี๋ยวสิถ่ายข่าวให้เบิ่งครับผม การเดินทางก็บ่โดนปานใดดอก2 กิโลครึ่ง ก็บ่โดนเนาะครับเนาะ ถ้าตั้งใจโยกรถดีๆก็ ประมาณ10 กว่านาทีก็ฮอดครับผม แต่ถ้าผมไปแห้งหลายมันก็เมื่อยเจ้าของ ก็เลย ไปช้าๆครับ ผมก็เลยโยกไปช้าๆ บ่ได้หักโหมเจ้าของเนาะครับเนาะ ครับผมว่ามันสิน้ำเต็มกันหน้าแท้แล้วมื้อเช้านี่ <laughs> เอาไปมาพอลิ้นๆเนาะ ก็ใครกูบ่ลิ้นอยู่ดอก มันซุ่ม นี่ล่ะลูกชาวนา คล้องตั้งแต่ฝน ถ้าฝนบ่ตกลูกชาวนาก็บ่มีรายได้ครับผม บ่มีผลผลิตที่ออกมาสู่รอบปีเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าฝนบ่ตกก็ชาวนาก็คือขาดรายได้ครับผม เป็นจั่งใด เป็นมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นเนาะผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็เฮ็ดนาคือกัน ครับ รถหลายครับยามมื้อเช้า เพิ่นมาส่งลูกไปโรงเรียน อุ้ยข้าวงานนี่คือโพดแท้ เดี๋ยวให้เบิ่งกันครับ ให้เบิ่งข้าวงานนี่ก่อนอุ้ยสุดยอดเลยครับ งามงามงามน้ำก็มีขังอยู่นี่ มีน้ำอยู่เนาะครับเนาะหากบ่หลาย แต่ว่าเพิ่นแหล่เพิ่นเขียว งามครับผม สวยแล้วสวยแล้วมื้อนี้เฮ็ดงานสวยแท้ๆ เขางานสวยมื้อนี้ เพื่อนๆเอ้ย ผมก็สิบ่ถ่ายฮอดโรงเรียนหรอกเด้อครับมันสิยาวคลิปสิยาว สวัสดีครับ ก่อนสิจากเพื่อนๆไปก็ เพื่อนๆผู้ใดเข้ามาก็ซอยกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ผมเด้อครับ ครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ